อืมเดี๋ยวดูชิคกัน ตรงนี้มันเริ่มสับปะรด การ์ตูนแคท ไม่กล้องมันไม่ชัด อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม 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 อืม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  อืมอืมอืม I try and I have Red Eater. In twenty twenty-seven, the world was you. Mm, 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 mm. ใกล้จะจบ Twenty twenty seven.
The Man B B T and Ryan Beside God of E Q you can for the God Is my vertical and where the end is sun. S C P Long Horse. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. วันนี้ว่าสัตว์ประหลาดตัวที่มีชื่อว่า The Window Angel ที่เราพูดก่อนหน้าไป The Re เจ้านี่มันกินคน กินคนเป็นอาหารเอ้า เอ้า ไปไหน
ห้ามห้ามหันมาห้ามหัน
ทำขนาดใหญ่มากถึงสิบล้านเท่า เขาบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบอาศัยอยู่ในลาว ของ Spider Angel โจไอโฮอา ตัวต่อไปคือ Blue Hinter Instagram โพสต์ลงในปี สองพัน Blue Hinter เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ใหญ่ประมาณ ห้าหมื่น เท่า ห้าหมื่น กิโลเมตร มันหนักประมาณ ห้าสิบ ฟุต มันมีฟันแหลมคมที่กัดอาศัยอยู่ในน้ำ มีรูปดาวอาศัยอยู่ในตัวมัน ข้อมูลของมันน้อยมาก มันชอบเหยียบตึกบาน พร้อมกับ Breaking News ตัวต่อไป The Man Baby Upside War Bed Head Siren Head นั่นเอง เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดมโหฬารที่คาดว่ามันคืออสูรกายเนี่ยเดี๋ยวลองอะไรทำไมกล้องมันไม่ชัดอีกแล้ววะ เดี๋ยวหาอะไรมากัน อันนี้ก็มองไม่เห็น ซึ่งมันมีความใหญ่ที่สุด มีความใหญ่มากถึงสิบล้านเท่า มีฟันที่แหลม ดูอาจจะไม่แหลมหรอก แต่พอสู้กับศัตรูตัวอื่นๆมันชนะ เพราะฟันของมันสามารถกัดได้อย่างรุนแรง ข้อมูลของมันเยอะมาก เหมือนมันตัวสูงสูง มันมีกิ่งไม้แห้งที่เหมือนกับเป็นคอ อีกหัวหนึ่งก็จะเป็นเส้นๆ มีความสามารถว่ามันไม่ใช่มนุษย์ แต่เพราะชื่อนี้เพราะว่ามันมีตาเดียวนั่นเอง ตาที่อยู่ในปาก หัวของมันเป็นไซเรนเหมือนไซเรนหัวลำโพงไซเรนเฮด แต่มีแขนทั้งหมด ห้าแขน มันตัวผอม ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งก็จะอ้วน เพราะว่ามันชอบกินเหยื่อ มันก็เลยแขนอ้วน เดี๋ยวไปอ่านต่อไปนะ เพราะอันนี้ไม่น่าสนใจ อยากให้พูดเรื่องสัตว์ประหลาดที่ไม่มีอยู่จริงหลายตัวก็พูดมาได้เลยนะ ต่อไปสัตว์ประหลาดตัวสุดท้ายของในคลิปนี้มีชื่อว่า Devil Creation เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบอาศัยอยู่ว่าข้อมูลของมันน้อยมาก ไม่ใช่ Devil Creation ที่ตัวสุดท้ายของในคลิป แต่มันคือ Wither Upside Crawfish งูขนาดยักษ์ที่ใหญ่ประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร มันอมพระอาทิตย์ และเขาบอกว่ามันแข็งแกร่งมาก จบแล้ว เดี๋ยวขอลาก่อนนะ บ๊ายบาย